เกือบหนีขึ้นบ้านบ่ทันยังวะหนีพายุมื้อนี้ มื้อนี้เบิ่งพยากรณ์นะครับ อันนี้คือผมบันทึกไว้ตอนสองทุ่มห้าสิบเอ็ดนาทีเนาะครับ มีเมฆเป็นบางส่วน ยี่สิบเก้า องศาเนาะครับ ผลปรากฏว่า สิเข้าสามทุ่มลมแห้งขึ้นแห้งขึ้น อันนี้ คือระยะเวลาเนาะครับระยะเวลา สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีเมฆเป็นบางส่วนคือเก่า แต่ว่าผลปรากฏได้ก็ได้ไต่เอื้องแล้วครับ อันนี้ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ไฟดับเบิดบ้าน อันนี้อยู่หน้า <laughs> เกือบหนีบ่ทันบักม่วงยังอยู่อยู่ แต่ว่าค่อนข้างลมแห้งเนาะครับ ผมบ่ได้ถ่ายตอนลมให้เบิ่งเนาะครับ เพราะว่ามันเป็นยามมื้อคืนมันอันตรายโพด ฟ้าเหลี่ยมมาอย่างไวเลย ขึ้นบ้านอย่างไวกันละเว้ย อันนี้ผ้าตัวนี้หลุดออกนะครับ จนหลุดออกนะ ทั้งในก็สิหกๆแหน่นะครับ เพราะว่าเถียงนาผู้บ่าวเป็นจั่งซี้ล่ะ เพราะว่าผมขนของเขามาไว้ที่พี่เบิดนะ มันของหลาย เราเถียงนามันหน่อย พื้นที่มันหน่อย ก็เลยหก <laughs> ก็เทิงบ่เจ็บแหน่ล่ะว่า เว้าแล้วก็ได้ <laughs> อันนี้ผมเอามาเปรียบเทียบให้เบิ่งซื่อนะครับ ว่าพยากรณ์อากาศมันก็ บ่แม่นว่ามันจะแม่นยำเป๊ะๆตลอดไปเนาะครับ อันนี้ผมบ่ได้ว่าสิมาติเพิ่นดอก มันก็ผมก็รู้อยู่ว่าพยากรณ์มันก็ ช่วยได้ ระดับหนึ่งซื่อ แต่ว่าภัยธรรมชาตินี่มัน สิให้มันคนเบิ่งเป๊ะๆนี่มันตรวจสอบบ่ได้ดอกครับ <laughs> อันนี้ผมเอามาเปรียบเทียบเล่นๆให้เบิ่งซื่อ จากที่เขาว่าบ่มีฝนนะ แต่ว่า ผลที่ได้นี่คือลมแห้ง ฝนแห้งเนาะครับ ฝนแห้งอยู่ <coughs> ตกประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะครับ อยู่อุดร เขตที่ผมถ่ายนี่อยู่ ตำบลน้ำเสียง อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่งเป็นนาผมเอง ทางนี้ก็จะเป็นทางห้องน้ำ สิพาไปเบิ่งกอไผ่ขี่รถมาจอดเมื่อกี้นี่ เห็นกอไผ่ซึ่งล้มๆอยู่ กอไผ่ผมก็ได้ตัดบางส่วนแล้วแหละ มันก็สิแห้งเติบตัวมันพัด กอไผ่ เปลี่ยนลายเลย <laughs> อันนี้คือสายไฟผม ผมเอาไฟลงนะครับ แต่ว่าไฟมันดับแล้วล่ะ แต่ว่าผมก็เอาลง เอาไว้ก็ย่านด้วยกัน ฝนสาดนะพวก อันนี้คือสภาพกอไผ่นะครับ อันนี้คือผมออกมาเปรียบเทียบให้เบิ่งเล่นๆซื่อๆเนาะครับ ก็บ่ได้มีหยังดอก
ก็นาผมก็เจอ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพื้นที่ <laughs> เต็มๆ